3. คุณสมบัติของคนที่สำเร็จสูงสุดข้อที่หนึ่งห้ามมีข้ออ้างห้ามมีข้อแก้ตัวตัดสินใจแบบไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นขนทางจะส่งคำตอบมาให้เอง,เองข้อที่สองต้องตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไรคุณต้องการเป็นใครและคุณจะเอาอะไร ข้อที่สามโฟกัสลงมือทําทันทีห้ามโลเลต้องรู้ว่าอะไรสำคัญมากอะไรสำคัญน้อยสำคัญที่สุดสิ่งที่ทําจะต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความสุขถ้าสนใจเรื่องราวดีๆกดติดตามครูได้ที่เพจครูมิสเดลตอบเปลวเรื่องชีวิต แล้วอย่าลืมกดแชร์ให้ครูนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ